ที่นี่แม่ ยาบ่ แดงแดงอ่ะ แดงเดียว
มันเอาเบียร์ก็ได้
โอ้ยมันจะยังเงิน
เบียร์ผมมีบ้านเขาไม่ได้ ฟองที่แล้วเบียร์บ่
จะเดี๋ยวไม่ได้ถึงวันนี้
กูเบื่อหน่ายแล้วเอาเบียร์มึงเบียร์
เอา เห็นตัวที่ล่ะ
เบียร์มึง พอแล้วพอแล้ว บ่ได้บ่ได้
เห็นตัวที่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้อายเขาอายเขา
ไอ้ยัง
มันบ่ทันได้เรื่องตอนได้เรื่องก่อนจังจัดการ
เดี๋ยว นี่คือการปัดฝุ่น โครง โอ้ยเหี้ย
ใบเข้าขุมตา กูกับเจียเดี๋ยวเทื่อละหน่อยเนาะ
เศร้าหรอบ่
ไปหาใบหน้าจะเหลื่อมกูจ้าง20,000
เดี๋ยวเอาใบเห็นหนังเรื่องนะ แฟนคนของโค้งมานี่มึงเอาตัวเป่าตะหน่อย
กระย้อนว่ามันเป่าเนี่ยเมื่อเบิ่งในเตยนี่
แก๊สเป่าสีเป่า
ใบเกียร์ลูกโอ้หมากโค้งลงอย่างนี้
เออ
กูเห็นมึงบอกนี่แปดเทื่อกูเห็นมึงเห็นกูจ้าเทื่อมึงเดือม จะเริ่มต้นยันจบเรื่อง
อ๋อบอกรู้ได้ ออก50 บาทแม่งกินมัน300
เอา บอกได้กินเบิร์ดบอกได้เฮ็ดความ วิธีกินเหล้ากูหน้าแนวที่ถูกต้อง
พองเขากับแบนกูตัว
ให้พวกแบบคันเบียดได้ป่ะครับ คันบ่ได้ตัว
รีวิวทำรถโครงรถแข่งครับ นัทขุน
รถแข่ง
ไปตูมนอนน้ำดิ
รีวิวทำโครงรถแข่ง
รถแข่งยังไง
ห่วยถามไม่รู้ทวง
รถแข่งเบียดนั่นน่ะ
คักมาก เอะอะก็บีดเอะอะก็บีด
บีดอย่างเดียวเลยตำรวจ
ไก่กูยังไม่ได้เก็บเลย
ตัวละ10 บาทก็
เงินหอดใกล้บ่เดี๋ยวนี้
มึงมาตีไก่เลยเสาร์ทุกวันเสาร์เลยถ่ายแล้วสดไก่ตีเลย
พอดีตำรวจมาเอาไปตีหรอวะ
หาสื่อร้ายเหมือนเดิม หลุมปุ๊บมันไม่อยากที่เนี่ยกูเลยเอาหน้าขี้มาตั้ง
สวยงามครับ โครงรถแข่ง แดดซูเปอร์มินิคูเปอร์
โอ้ย ไปที่แบบไปฝึกครับ
ไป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 
ไปแข่ง ไปแข่งไปแข่งกูวะ
นี่ครับเวฟ125 125
ก็เหลือมันดีครับ
โอเคครับ แล้วถ้าประกอบเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยว จัดมาให้ชมแบบเป็นคันนะครับ
เรื่องนี้ยาแล้วไปเท
<laughs>